สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ศรีสะเกษเหมือนเดิมนะครับ มาขัวหอยนะ <laughs> มาขัวหอยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปขัวหอย อยู่ทุ่งนานะฮะ อีหยังมาลงละพอละบ่ เอาแม่คือได้เร็วแท้ ใช่ โอ้ อันนี้หอยอย่าง
เชอรี่
หอยเชอรี่ แม่เจอแล้วหนึ่ง ลงปุ๊บได้เลย
เอานั้นน้ำหินจ้ะ
ครั้งแรกนะครับ เดี๋ยว ตามไปดูว่ามันมันเป็นยังไงนะครับขัวหอย เคยขัวไหมพี่ตุ๊กตา เหมือนกันเลย อุ๊ย มันเป็นจังไดแม่
หวานแต่ อันหน่วยมันแปลกๆกันมันนี่ก็มันนี่
มันบ่มีขวยบ่ ใช่ แม่ เจอแล้ว มันบ่มีหูบ่มีหยังหรอ
บ่ นี่ผมสีลิ้น นี่
เอาเจออีกแล้ว เดี๋ยวจะได้ฮอตสี่ห้าโลอยู่บ่
โอ้ย ไปละ
นี่พี่
นี่
อืม เจ๋ง
นี่
เอ้าคุณนี่คือได้เสียมน้อยอ่ะนะ ไหนดูสิ
นี่อยู่ในปอก แต่มันหน่วยหน่อย
อ๋อ พุ่น ได้เสียมได้เสียมน้อยค่ะขนาด
เอา
แม่ได้หลายเลยด้วยนี่สองสาม
นี่ นี่
เออผมเคยหาคือกันเลย
นี่เห็นบ่มันสิเป็นอันนี้แนวนี้
อืม อยู่ตามโพนตามหยังบ่
อยู่มันขี้ดินในขี้ดินนี่ล่ะมัน มันเข้าง่าย
อ้าฉันเจอแล้ว
ไหน
แต่มันเป็นหอยเน่า
โอ้ย
อุ้ยบัวเน่าเด้อ
บ่เน่า
หอยอะไรหอยแมง
หอยเข้าไง หอยเชอรี่
<laughs> กำลังจะบอกหอยแมลงภู่
ฉันเก่งมาก
หอย หอยแครงค่ะ
เอ้าเอาตอนไหนไม่
นี่ไง
อืม
อืม
บรรยากาศครับ การขัวหอยดูชุดแต่ละคนก็จัดเต็มมาก อ้าวแข่งกัน วันนี้เรามาถ่ายนะครับ เราไม่ได้มาขุดหอย ไหนครับ ขุดได้ไหม โรตี้ขุดได้ไหม
กระเป๋าฉันเอาไว้ใส่ละ
ว่าไหนขุดสิไหนขุดให้น้าออยดูสิ ไหนขุดให้น้าออยดูสิอืม
หน่อยหน่อยทำไมฉันไม่มีโอ้ฉันยังไม่ได้สักอันเลยน่ะ เออมันมีอยู่มันหน่อยหน่อย
แม่ได้บักลายหนึ่ง
มันหน่อยหน่อยเนี่ย
สี่ห้าหน่วยแล้ว อุ้ยลมดีขนาด นี่นะครับบรรยากาศท้องทุ่งนา
มันหน่อยบ่มันหน่อยไปไหม
จากเอาโลด
นี่
จากอันย่อยอันอันน้อยอันใหญ่แล้ว
ได้ยินเสียงมันแปลกๆอยู่ อืม อ๋อ
อุ้ยแม่คือใดแท้
มันหน่อยกับอันนั้น
ฉันก็ทำไม่เป็นเนาะ
น่ะ
อุ้ยนั่นเด็
มันสิแกก
มันดังแก๊กแก๊ก
เออ อืม
เขาห้องมาลูก
ว้าย
บอกให้
จัด
นี่เดได้แล้วเดสองสองตัวสามตัวคน
นี่เด้อ้อยมันสิอยู่จังซี่
อืม
เออมันหน่อยหน่อยไหม เฮาสิไปหาหม่องไหนจังสิพ้อหน่วยใหญ่บัด
ไปเรื่อยๆบอก ขอตัวไปขุดเองมั่งดีกว่า
เราหน่อยบอกว่าน้ำโมแบบนี้เอาใจเอามันเนี่ยไว้
นี่ดิ
เสียน่ะ
เกษตรใหญ่เนาะ
มันสิอันนั้นมันสิแป๊ก
มา ครั้งแรกในชีวิตมาขัวบักหอยเนี่ย
โอ้
จะเห็นบ่น้อพี่น้องเนาะ
ฉันยังไม่ได้สักหน่วยเลย
โอ้ยฉันก็ยังไม่เจอเลยจ้ะ
พอสิไทยสิใจเหมือนป้านี่นี่ มันร้อนลูก
เอาทำไมแม่ได้เอาได้เอาฉันทำไมฉันไม่ได้เลยเนี่ย
โอ้ยคุยมันหอดออกมา
อุ๊ย
หอนได้ลูก
ไหนว้ายฉันได้แล้วตัวหนึ่ง
ตัวใหญ่มากเลย
นี่ ได้แล้ว
เออฮะล่ะเนี่ยนั่นน่ะ
ลูกหอยเหรอ
มันดังแก๊ก
ลูก
กะสิ
แก๊
หอย
ดังแป๊กดอกคันเฮาแนมบ่เห็น
กอ่ะเนี่ย
มันเน่าหรือเปล่าขึ้นแต่
ไม่รู้ดูไม่เป็นอ่ะมันเน่าไหมพี่ปุ๋ย
บลู
เอามือบีบเบิ่งหม่องนี้มันนี่ถ้ามันเน่ามันก็อันน่ะ เน่านี่
เน่าบอก
อือ
โอ้ ได้หอยเน่าครับ
ไปง่ายพอ
ง่ายมองบอก
ง่ายพอ มันเน่าหลาย
เอาอันนั้นสาวไปเอารถถึง
หอยเชอรี่เหรอ
ไม่ใช่ เอ้าหลาย
มันตายอ่ะ อุ้ยดังแป๊กแล้วไปไหนอ่ะ
อันมันบ่ได้บีบเบิ่งเงา
โอ้พี่น้อง
เอาไปใส่กู
ย้ายที่ก่อน
เอาไปดิมันไป หยอดเลย
โอ้คือเป็นตาแทนแน่นอนนี่
นี่นัดนัดอีกหน่อยนึง
ไอ้ตุ๊กตาได้อีกแล้วบอก
นี่
นี่ตุ๊กตา
นี่ อ่ะนัดเอาไปใส่กู นี่ฝั่งนี้สบาย
มันสีหลังแขกแขกดอก
เออ
ท่านถึงท่านมองถือหน่วยนั่นน่ะ
มันก็หน่อยหน่อยได้แต่ว่าบ่เอา
หน่วยหน่อย
บ่เอาหน่อยหน่อย
ขึ้นหน่อย
คือได้หน่วยเดียวเราก็บ่ได้อีกเลยประเทศนี้
หน่อยแขก หน่อยแขกแขกดี
เอ้ยไปไหนแล้ว ดังแก๊กแก๊กเราไปใส่แล้วประเทศนี้
อุ้ยอุ้ยหน่วยบักใหญ่นัด
มันไปน้ำดิน
นัดหน่วยบักใหญ่เอาไปดิมแล้วนะ
ทำไมเพื่อนได้หน่วยบักใหญ่หน่วยบักใหญ่เราไม่ได้เลยเนี่ย
โอ้ เอาหนอนเว้ย
อ้าว
แต่ว่าขั้นขั้นให้เห็นหม่องมันนี่
เป็นยอดเว้ย
พี่ตุ๊กตาได้เยอะหรือยัง
ได้หลายหน่วยแล้วนะอยู่
ทำไมหนูได้หน่วยเดียวเองอ้าว
นี่ไงเรายังไม่เจอเอานัด
ไหน
เอาไปใส่ถัง
เอาไปใส่ทางแล้ว
ใส่ถัง
โอ้โอ้โอ้
คนหน่อยก็มี
โอ้คนน้อยนี่ทำงานเป็นขนาดเนาะ
เออคนน้อยลำเลียงใส่ถัง ใส่ลำเลียง ก็จะไล่
ไหนดูซิอุ้ยเราก็ได้เยอะอยู่นะนี่เนาะ มาแป๊บเดียวเอง ไปไปขุดเร็วนะตี้
อุ้ยอุ้ยเราเจอตั้งเยอะเลยอ่ะไม่ได้เน่า
อุ้ย ไหนพี่ปุ๋ย ได้แล้วบ่
อืม เก็บไปหมดแล้ว
อันนี้กันเอาบ่
นี่น้อยทอดกีตาร์นี่
หน่อยโพดเอาไปต้มกับบ่ได้ขินการกินอยู่เนี่ย
อืม
นัดได้นัดได้หัวแบบไง
โอ้ผมบอกนะอ้อย
เอา
ในมันบางใหญ่เธอนะ โอ้ หน่วยลำเลียงเนี่ย
อันนี้ลำเลียง
อืม มันอยู่แต่ใกล้ป่าเหรอตรงตรงนี้มันไม่มีบอก ได้ป่ะพ่อ บ่มีแต่ นี่ครับทุกคน โอ้ หน่วยใหญ่บ่
อืม
โอ้ยไอ้มันอยู่เป็นจุ่มๆตัวนี้
เออ มันอยู่จุ่มอยู่ นี่ นี่
อืม ป๊าด ดูแม่ได้นะครับ ควยบักหอย นี่ บ้องนั้นมันอยู่หลายคันหลายเนาะคุณนะเออเนี่ย
เอ้า ใครวะ
ไปใส่
ใครวะ
เอาหอยเด้อ
โอ้เอาไปทีละอันครับ เอาไปใส่ไว้เร็ว
นี่แต่หน่วยหน่อยๆนะ
มันหลายอยู่ มันหน่อยหน่อยปะไปใหญ่ปะ นี่
มันบ่ทันไงเนาะ
เออ
อุ้ยเท่ใช่ปะคนหยังคือเท่ใช่ปะ
มาเร็ว มาเร็ว มาหยิบไปเร็ว หยิบกันน้องอ้อยไปเร็ว
อืม
โอ้ปัจจะสั่งขนาด
ให้คุ
นี่ทาซับ หนวด
โอ้
โอ้
ยเก่ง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 
ย
นี่สิซับตีนเจ้าของ
เออ
เพี้ย
นะบ่ได้ใส่รองเท้าผ้าใบเด้ แค่นี้แหละ
เออ ถือคือหักเสียม
ไปกาดขนาดเนาะ <laughs>
<laughs> ถือเสียมคือหัก
เฮ็ดหยังก็คือไปหมด
เออ
กูละ
เสียบไงก็คนผุดว่า พอบ้องตัวใหญ่แล้วครับหอย
ข้อมึงขึ้นยังไง
<laughs>
เอาของตัวใหญ่ละครับ
เขาเจ้าเอาไปเบิดแล้วบ่จัก
อืม
ลงน้ำได้ลูก
ยังแต่หมอง
ลงน้ำได้ลูก
พ่ออยู่บ่พ่อหน่วยเดียวหนึ่ง
<laughs> เห็นหน่วยเดียวอะ
เออ เห็นอยู่บ่ป้อม
โอ้ คือหมานหอยเชอรี่แท้น่ะ
ถามว่าให้ทำไม้ไหว
อันนี้ที่แม่ได้เมื่อกี้นะครับ โอ้แผนกเก็บเก็บหอยเราไปแล้วเรียบร้อย <laughs> หอยเชอรี่ตัวบักใหญ่ ทำไมครับ ฮะ โอ้ โอ้ตรงนี้แบบหมานมากเลยนะครับมีแต่หอยตัวใหญ่ๆเอาวางลงเบาๆลูก เดี๋ยวลอง บึ้มโหนี่ เยอะแล้วนะครับมีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนี่ดู เดี๋ยวขออนุญาตไปขุดอีกกันนะครับเดี๋ยวจะมาโชว์ใหม่ นี่คนขุดได้นะฮะหมานมาก <laughs> ทุกคนปึ๊กปึ๊กปักปักอีกแล้วฮะ ไหนดูสิ นี่ โอ้นี่ เห็นไหมครับ
เธอได้หน่วยใหญ่ยัง
นี่ไง หน่วยใหญ่อยู่นะ แต่ไม่เท่าของเธอป้าพวกนี้คือหมานแท้ล่ะ
มันอยู่ใต้ขอนไม้ไงเนี่ย
ไปเอากระเป๋าตุ๊กตา แผนกลำเลียงไม่ทำงาน น้อยวางนะ
นี่ ใช่นะนี่
<laughs> เบิร์ดถาดละ วางเร็ว วางใส่นี้เร็ว ไปในถังเร็ว ไหนน้องอ้อยขอดูหน่อย อืมนี่ โอ้ยเดินโต้ลม เขาอ้ามหมดแล้วอ่ะพี่ตุ๊กตาด้วยเนี่ย
นี่ไงแสดงว่า มันต้องมีแหละ
เออ เหลือเล็กๆน้อยๆเนาะ ตกถึงท้องเรา นี่นะครับหน่วยบักไงได้มาแล้ว
เอาอ้อยบ่มีเสียงบ่
นี่แดง มีอยู่
นี่อ้อย
ใช่ไหม
นี่ไง
โอ้ หอยเชอรี่
นี่ครับแกที่แกนี่
ดูนะ
ไอ้โทรมา ไอ้โทรมา
เนี่ยจะบอกว่า เน่าบ่
ไอ้เธอบอกโทรมา เดี๋ยวไปใช้มูอยู่พี่
โอ
มาเด้อตก้น้ำเด้ มา
แกแกแกเลย
มาใส่เอาหมวกก็
ทุกคนดังแตกๆแล้วนะครับว่ามันจะเป็นหอยไหม เดี๋ยวเอาเสียมก่อน เอ้า แม่นบ่นอแม่นหอยบ่นอ รอ
ระวังลูกระวัง ข้างกับบ่เลี้ยงอังกับบ่ง่ายบัดเนี่ย
โอ้
อีกลง
ไอ้ทุกตายอยู่นี่อันมีแต่ตัวใหญ่ๆเด้พุ่นน่ะ
เหรอ
เออ
ไหนไหน
นี่บอกไว้ขุดได้ไหมเอาใส่เร็ว
อืม เรียบร้อยเรียบร้อย
ไม่เฮ็ดแห้งเนี่ยสามสี่หน่วยอยู่ด้วยกันเนี่ย
ไม่
แต่ว่าไซส์มันจะประมาณเนี้ย
เอาไปเถอะ
เนี่ยไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เหลือเลือก
ถ้าเราไม่ขายเราก็ไป แกะกินเอา
แต่ยังไข่กว่า
พอมีเก็บตกเขาอยู่ดิ
เออพอมีอยู่
แรกๆนั้นมันอันนั้นมัน
อุ้ยนี่ไงรักน้อย
ไม่เดี๋ยวนี่พ่อแกงเลย
ตัว
ว้า
เออเออ
นี่ทุกคน
หน่อย
อยู่ด้วยกันทีมกันอยู่นะครับ
ยังไง
หน่อย
ยังไง
เพียโอ๊ยถ่ายเดี๋ยวเนาะ <laughs> นี่นะครับทุกคน นี่หวยเดียวกันเอาไปเก็บเลยลูก โอ้ มักหลายนุ้ยพวกนั้นอยู่น้ำกันอ่ะ โอ้ยังมีอีกไงพี่ตุ๊กตาดูดิ
มันสิดู มันสิดู
อืม
ดูแกะ
ทุกคนดู
เออ
อยู่ด้วยกันเยอะมากเมื่อกี้เอาไปยังไม่หมดเลย มีอีกแล้วนี่ อุ้ยอยู่น้ำกันหลายอยู่ด้วยเนี่ย
น้ำมันต้องเอาขึ้นมาสิสูงสูงสิ
โอ้ย
สูงของหวยเหรอเนาะข่อยก็หวยลงต่ำ
เอาไปเก็บเลยลูก ดูดิ
เฮ้ยหนูออกมาจากห่างๆ
อยู่คือหลายฮะเขาเอาไปบดเตะ เพี่ย
หน่อยหน่อยหน่อยนะ มันเป็นจังได๋ไม่ปล่อย
พี่เจออีกแล้ว
เอาไปเลี้ยง
นั่นไงดำๆน่ะนั่นแหละนั่นแหละเออ
นี่บอก
นั่นแหละเออ
โอ้ เยอะมากนี่แผนกเก็บก็เก็บนะครับ
อีกมีอีกนี่
นี่มันอยู่ด้วยกันเยอะแล้วเป็นสิบกว่าแล้วนะเนี่ย
เนี่ย อืม
ยังไม่หมดโอ้โห
นั่นมีอีก คันแม่นเข้าเจ้าบ่หวยหมอเฮาเอาหม่องเดียวเฮาก็พอ
เออ
เอาเอาแต่อยู่นี่ก็พอ
พูดนะทุกคน
นั่งเจ็บๆกัน ยืน
มองเพิ่นว่าหวยมันก็บ่มี เอาเข้าไปซะ
หาละเว้าถึงคันเฮามาเป็นคนแรกน่ะนะมีความหมาย
เจออีกแล้วพี่ตุ๊กตา
มันก็สิเป็นลืมๆอยู่สิ
เอาก่อน
ขวดเอาขวดเอา เอามือเอาเอาเอาล้างอ่ะ
หาแล้ว
ไอ้ยังสิล้างอ่ะ
โอ้ก็ได้หลายอยู่ด้วยนี่
ฮะ
เพิ่นก็เฮ็ดแต่แนวจั่งซั้น
เอา
ล้างออกจักหน่อยหนึ่ง แล้วก็ต้มโลด
เออก็หั่นล่ะเฮ็ดแนวนั้น สิเน่าคันบ่เฮ็ดใหม่